สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงข้อดีของ GoPact ที่ทุกคนจะต้องรู้นะคะ เพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจและเลือกซื้อค่ะ
GoPact MCCB มี Trip Unit ที่สามารถปรับตั้งค่าได้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น และยังรองรับการใช้งานได้หลากหลายกว่าแบบ Fixed Type ที่ราคาใกล้เคียงกันในท้องตลาด แต่จะมีความคุ้มค่ามากกว่า อีกทั้งยังได้รับมาตรฐานระดับสากล IEC EN ที่เป็นการการันตีในเรื่องของการใช้งาน และการป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้า การติดตั้งง่าย และยังมีความเสถียรในการทำงานสูง แม้จะใช้งานในระยะยาว ซึ่งเจ้าตัว GoPact MCCB เหมาะสำหรับติดตั้งในตู้ DB ในอาคารพาณิชย์ สำนักงานทั่วไป โรงงานขนาดเล็ก แต่มาพร้อมกับความคุ้มค่าในเรื่องของคุณสมบัติที่เหนือกว่า และความทนทานในการใช้งาน
ต้องขอย้ำอีกรอบนะคะว่า GoPact อะคือที่สุดของความคุ้มค่าและทนทาน แถมเขาอะยังมีอุปกรณ์เสริมนะคะ มาเพื่อทำให้ประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วต่อไปเราจะมาพูดถึงอุปกรณ์เสริมของ GoPact กันค่ะ